สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับถ้าตั้งคำถามว่าทำไมเราต้องฟังหรือว่าเราต้องอ่านทำความเข้าใจสุภาษิตวันละข้อ แท้จริงแล้วพี่น้องครับเรา มองหาคู่มือในการดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็น เปิด YouTube ฟังหรือว่าเปิดหนังสือพัฒนาตัวเองอ่านตามหิ้งหนังสือที่เขาขายกัน แต่พระคัมภีร์ของเราครับมีความโดดเด่นมากเพราะโดยเฉพาะยิ่งสุภาษิตครับ เพราะว่านี่คือแหล่งที่แท้จริงแหล่งแห่งสติปัญญาที่แท้จริง แล้วทำไมต้องวันละข้อครับ เพราะว่าพระคำของพระเจ้านั้นลึกซึ้ง และต้องใช้เวลาขบคิดภาวนาครับ นำไปใช้ในชีวิตจริงให้ได้ต้องปรับใช้ฉะนั้นพี่น้องครับเราต้องตั้งเป้าครับว่าทุกเช้าเราจะเริ่มต้นต่อไปนี้คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผมต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าประทานสุขภาพ และก็มีข้อมูลเพียงพอในการที่เราจะแบ่งปันกันครับก็ขอให้พระวิญญาณของพระองค์ที่จะได้ประทานสติปัญญาและเราเองนั้นจะต้องมีความยำเกรงพระเจ้ามีจิตใจที่ถ่อมลงเราจะได้รับสุภาษิตนี้ ด้วยเป็นพระพรครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ เราต้องถามตัวเองเสมอครับว่า พระคัมภีร์ข้อนี้กำลังสอนอะไรฉัน พระคัมภีร์ข้อนี้กำลังสอนอะไรผม และผมหรือฉันจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้สอดคล้องกับความจริงนี้ วันนี้เราจะไปข้อที่สองด้วยกันนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะต่อเนื่องกับเมื่อวานนี้ข้อที่หนึ่ง ต่อเนื่องไงครับก็คือต่อเนื่องว่า ถามว่าสุภาษิตที่กษัตริย์โซโลมอนเขียนนั้นเขียนเพื่ออะไรนั่นคือวัตถุประสงค์ครับ วันนี้เราจะมาดูว่าวัตถุประสงค์ของสุภาษิตนี้ เมื่อวานนี้เรารู้ครับว่าสุภาษิตนั้นคือ life skill นะครับ life skill แต่วันนี้คือเราจะเห็นว่า objective หรือวัตถุประสงค์ของพระธรรมสุภาษิตนี้คือเพื่อรู้จักปัญญาและคำสั่งสอนโปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้านะครับสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่สอง เพื่อรู้จักปัญญาและคำสั่งสอน และเพื่อเข้าใจถ้อยคำ ที่นำไปถึงความเข้าใจ พี่น้องครับการรู้จักพระปัญญาของพระเจ้าไม่ใช่แค่รู้แต่ต้องใช้ชีวิตให้เป็นด้วยหมายความว่าต้องซึมซับเข้าไปแทรกตัวเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้น พวกเรารู้นะครับใน Google เนี่ยมีความรู้เยอะแยะมากมายแต่ มันทำให้เราเข้าใจพระเจ้าหรือมีความประสบการณ์กับพระเจ้าไม่ได้ ประสบการณ์กับพระเจ้าและความเข้าใจซาบซึ้งทำไม่ได้ แต่ว่าอยู่ในสมองของเราครับ อยู่ใน หัวใจของเราที่เราเรียกว่าชีวิตนั้นเริ่มต้นออกมาจากใจก็อยู่ตรงนี้เอง รู้แต่อาจไม่เข้าใจก็ได้ รู้มากแต่ ฝ่ายวิญญาณนั้นว่างเปล่าได้ พี่น้องครับเพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปสู่เป้าหมายของพระปัญญาของพระเจ้าคือ ไม่ใช่เพื่อให้เราฉลาดขึ้นเท่านั้น แต่เราจะมีสติปัญญาครับ เพื่อชีวิตของเราจะเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นการรู้จักปัญญาในต้นฉบับภาษาฮีบรูนั้นคำว่ารู้จักนั้นก็คือมีประสบการณ์ลึกซึ้งครับนะใน ภาษาฮีบรูนั้นเขาเรียกว่าลาดัดลาดัดก็แปลว่า รู้จักอย่างลึกซึ้ง รู้จักอย่างมีความสัมพันธ์รู้จักอย่างมีประสบการณ์เหมือนกับการที่เรารู้จักพระเจ้า เราต้องรู้จักให้ลึกซึ้งครับอย่าผิวเผินเราต้องรู้จักอย่างแบบที่ว่ามีประสบการณ์กับพระองค์มีความสัมพันธ์กับพระองค์ นะครับและคำว่าลาดัสนี่นะครับ ในปฐมกาลบทที่สี่ข้อที่หนึ่งได้บอกว่าอาดัมรู้จักกับเอวาเห็นไหมเป็นความรู้สึกแบบลึกซึ้งมากซาบซึ้งมากเป็นประสบการณ์มีความสัมพันธ์จริงๆนะครับในทุกๆด้านของชีวิตตั้งแต่ body soul spirit ก็คือร่างกายจิตใจจิตวิญญาณนั่นเอง นะครับและเมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงฮอกมาซึ่งแปลว่าสติปัญญาครับ ปัญญาตรงนี้หรือ wisdom ครับไม่ใช่แค่ปัญญาเชิงทฤษฎี แต่เป็นความสามารถในการดำเนินชีวิตตามทางที่พระเจ้าได้วางไว้ ในการอบรมครับคำว่าอบรมนั้น ภาษาฮีบรูว่า อูมูซาอูมูซาซึ่งแปลว่าการอบรมตักเตือนการรับการปั้นแต่งปั้นแต่งชีวิตครับ เพื่อที่จะเข้าใจคำพูดที่แสดงถึงความเข้าใจแบบลึกซึ้งสามารถที่จะแยกแยะได้ พี่น้องครับการแยกแยะถูกผิดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ ซึ่งตรงกับ คำว่า discernment discernment แปลว่าการแยกแยะ การคัดออกมาซึ่งสิ่งที่ถูกออกจากสิ่งที่ไม่ถูก ภาษาในพระคัมภีร์ใหม่นั้น เราเรียกว่า ของประทานแห่งการสังเกต สังเกตวิญญาณ spiritual discernment ก็แปลว่าการสังเกตวิญญาณวิญญาณไหนเป็นวิญญาณที่มาจากพระเจ้า วิญญาณไหน มาจากมารซาตาน หรือแม้กระทั่งวิญญาณไหนมาจากมนุษย์นั่นเองนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราจะมีความเฉลียวฉลาดว่าเราสามารถแยกแยะได้ครับ ชีวิตของเราทุกวันนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง แยกแยะให้ถูก แยกแยะว่าอะไรมาจากไหนแยกแยะว่าอะไรดีชั่วอะไรที่เป็นความอธรรม อะไรที่เป็นธรรมะหรือคุณธรรม ไม่เพียงแต่เราจะรู้เกี่ยวกับพระเจ้านะครับ สุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่สอง มีเป้าหมายให้เรารู้จักพระเจ้าด้วยชีวิตไม่ใช่แค่ความรู้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงปัญญานั้นก็คือการที่เราต้องถ่อมใจลงเหมือนอย่างที่เมื่อกี้ ผมได้พูดไปแล้วนะครับถ่อมใจลงนะครับพูดถึงในลักษณะของเรียกว่า character education นะครับก็คือการที่เราจะเรียนรู้พัฒนาการเพื่อที่จะปรับปรุงนะครับความเป็นคนของเราปรับปรุงบุคลิกลักษณะของเรา และ ถ้อยคำแห่งปัญญาก็จะพูดถึงว่าพระเจ้านั้นเป็นบ่อเกิดของสติปัญญาครับ ฉะนั้นปัญญาในที่นี้ก็คือคุณลักษณะ ที่พระเจ้าต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อ ไม่ใช่แค่หลักปรัชญาไม่ใช่เพียงแต่ตรรกศาสตร์นะครับแต่เป็น ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ที่พระเจ้าปรารถนาให้เรามีกับพระองค์ และรับจากพระองค์ครับและเป็นความถูกต้องชอบธรรมของพระเจ้าด้วย ฉะนั้นปัญญาของพระเจ้านั้นจึงไม่ใช่เป็นเพียงการการรู้วิธีทำแต่รู้ว่าจะทำอย่างไรและมีชีวิตที่ดำเนินตามนั้น ฉะนั้นนะครับ เราจะต้องมองว่าพระปัญญานี้ ปรากฏเป็นตัวตนจริงๆครับ และพระปัญญานี้ คือพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับเห็นไหมครับมีการโยงถึงพระเยซูคริสต์ในพระคัมภีร์สุภาษิตด้วยเพราะว่าอะไรครับเพราะพูดถึงพระวาทะ เรารู้ว่าเป็นพระเยซูแล้วพูดถึงพระปัญญาเรารู้ว่าเป็นพระเยซูเพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบสี่ หนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบสี่บอกว่าพระคริสต์เป็นฤทธานุภาพและเป็นพระปัญญาของพระเจ้า พระคริสต์หมายถึงพระเยซูเป็นฤทธานุภาพ ก็คือเป็นฤทธิเดชและพระปัญญาของพระเจ้า โคโลสีบทที่สองข้อที่สามครับ ในพระองค์ในพระองค์นี้หมายถึงพระเยซู ทรงซ่อนทรัพย์แห่งปัญญา และความรู้ทั้งสิ้นเห็นไหมครับพี่น้องครับพระเยซูมาในโลกนี้เพื่อที่จะเปิดเผยพระปัญญาของพระเจ้าและพระองค์เป็นพระปัญญานั่นเอง พระวจนะหรือพระวาทะได้ทรง บังเกิดเป็นมนุษย์และประทับอยู่ท่ามกลางเรา พระเยซูไม่ได้มาแค่สอนสุภาษิตนะครับแต่ทรงเป็นพระสุภาษิตของพระเจ้า พระองค์ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ให้คำสั่งสอนแต่ทรงเป็นคำสั่งสอนนั่นเอง พระองค์ไม่เพียงแต่ให้ความเข้าใจแต่ทรงเปิดใจให้คนเข้าใจพระเจ้าครับ พี่น้องครับ ทิมเคลเลอร์บอกว่า Jesus is not just a wise teacher He is wisdom incarnate God's voice made flesh พระเยซูนั้น พระองค์ไม่ใช่เป็นแค่ครูที่เฉลียวฉลาดเท่านั้น พระองค์เป็นพระปัญญาที่บังเกิดเป็นมนุษย์ และพระสุรเสียงของพระเจ้า นั่นกลายเป็นเนื้อหนัง ทิโมธีเคลเลอร์ได้พูดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ในวันนี้ สุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่สองนั้น คงจะถามเราทุกคนที่ฟังเสียงศิษยาภิบาลเหมือนกันนะครับว่า ในวันนี้เรารู้จักพระเจ้าแค่ในสมองหรือเปล่า หรือเราจะเปลี่ยนให้เป็น life skill คือทักษะชีวิตด้วยจิตใจที่รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้า เรายอมให้พระเจ้าตักเตือน หรือเรายังดื้อดึงตามปัญญาอันต่ำต้อยของเราเอง เราแค่ฟัง ฟังเสียงศิษยาภิบาลแล้วก็ผ่านไปหรือว่า เราได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าตรัสผ่านพระวจนะของพระองค์ พี่น้องครับตัวชี้วัดของผู้ที่มีสติปัญญาในพระคัมภีร์ไม่ใช่แค่ ไอ คิว นะครับ แต่เป็นความอ่อนน้อมถ่อมใจ เป็นความถ่อมใจที่ยอมให้พระเจ้าสอนครับ มีคำคมพูดอย่างนี้ครับว่า ความรู้อาจจะทำให้เราพูดได้ พูดได้ดีด้วย แต่สติปัญญา ทำให้เรารักได้ลึกซึ้งจริงๆ ความรู้ทำให้เราพูดครับเรามีความรู้เราก็พูดอะไรได้หมด แต่ สติปัญญาหรือพระปัญญาที่มาจากพระเจ้านั้นทำให้เรา รัก รักพระองค์ได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นรักคนอื่นรักเพื่อนบ้านและรักตัวเองได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นครับ ขอให้เป็นคำที่เราทั้งหลายจะได้เป็นตามวัตถุประสงค์ที่ สุภาษิตนั้น ซึ่งเป็นพระวจนะของพระเจ้าผ่านทางกษัตริย์โซโลมอนได้บังเกิดผลขึ้นจริงในชีวิตของเราขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของสติปัญญา พระองค์ทรงเป็นพระปัญญาเอง ผ่านทางพระเยซูคริสต์ ขอทรงโปรดประทานใจจิตใจที่รักการตักเตือนจิตใจที่ถ่อมลง ช่วยให้ข้าพงหลายจะไม่พอใจเพียงแค่มีความรู้แต่หิวกระหายที่อยากจะเข้าใจพระทัยของพระองค์หิวกระหายที่อยากจะมีจิตใจที่ติดตามพระองค์และรับจิตใจของพระองค์ พระปัญญาของพระองค์พระประสงค์ของพระองค์เข้ามาในชีวิต ขอพระเจ้าทรงโปรด ช่วยเหลือให้ข้าพหลายจะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้าเมื่อพระวิญญาณของพระองค์สำแดงความจริงในพระธรรมสุภาษิตนี้ เพื่อที่ทั้งหลายจะรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้นในแต่ละวัน อธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับพระเจ้าไม่ทรงแสวงหาคนที่รู้เยอะนะครับแต่แสวงหาคนที่ยอม ให้สติปัญญาความรู้นั้นเปลี่ยนแปลงหัวใจครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่สามต่อครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ในความคิดข้ามีแผนการทางที่ข้าจะเดินก้าวไป แต่พระองค์มองข้างในอะไรที่ซ่อนอยู่ พระองค์ทรงดูแลหนทางนำย่างเท้าข้าให้ก้าวไป ไม่ว่าเป็นอย่างไรข้าเชื่อวางใจพระองค์ ข้าขอวางทุกสิ่ง ต่อพระพักตร์พระองค์ ทุกความหวังที่ข้ามีในชีวิต ไม่ว่าคิด อะไร ไม่ว่าทำสิ่งไหน ขอพระเจ้านำไป ในทุกหนทาง ตลอด วันและคืนของข้าไม่ว่าข้าจะทำอะไร ให้พระองค์นำข้าไป ให้ข้าใกล้พระองค์ อย่าให้เป็นไปตามแผนการที่ข้าคิดเอาตามแต่ใจ ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์ ข้าขอวางทุกสิ่ง ต่อพระพักตร์พระองค์ ทุกความหวังที่ข้ามีในชีวิต ไม่ว่าคิด อะไร ไม่ว่าทำสิ่งไหน ขอพระเจ้านำไป ในทุกหนทาง ตลอดวันและคืนของข้าไม่ว่าข้าจะทำอะไร ให้พระองค์นำข้าไป ให้ข้าใกล้พระองค์ อย่าให้เป็นไปตามแผนการที่ข้าคิดเอาตามแต่ใจ ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์ ให้ทุกสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์